ตามคาดนะฮะนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของไทยคือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับถือว่าเป็นนายกหญิงคนที่สองของไทยแล้วก็เป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดของไทยเลยนะครับเพราะว่า ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้จะเป็นวันเกิดก็รับตำแหน่งต้อนรับวันเกิดไปเลยครับอยู่กับผม Janlo Talks นะครับหลังจากที่คุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งไปนะครับวันนี้ที่ประชุมสภาก็มีการโหวตเลือกนายกกันนะฮะโดยมีแคนดิเดตคนเดียวนะครับที่ถูกนำมาเสนอให้โหวตเห็นชอบกับไม่เห็นชอบหรือว่าไม่ออกเสียงเนี่ยนะครับก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแน่นอนครับในสภาก็คือโหวตเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งนั่นหมายความว่านายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของไทยเนี่ยก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับต่อไปก็จะต้องเรียกว่าท่านอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงคนที่สองของไทยต่อจากนายกปูนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้จะเป็นวันเกิดของคุณอุ๊งอิ๊งครบ สามสิบแปด ปีนะครับก็ถือว่ารับตำแหน่งนายกต้อนรับเป็นต้อนรับเป็นของขวัญวันเกิดไปเลยนะฮะแล้วก็ถือว่าคุณอุ๊งอิ๊งครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สี่ในตระกูลชินวัตรนะครับต่อจากคุณพ่อนะครับอย่างคุณทักษิณนะครับนายกปูนายกสมชายแล้วก็มาที่คุณอุ๊งอิ๊งนั่นเองครับนอกจากจะมีหัวหน้าฝ่ายรัฐบาลที่อายุน้อยแล้วนะฮะหัวหน้าหรือว่าผู้นำฝ่ายค้านก็อายุน้อยที่สุดเช่นเดียวกันนะครับก็คือคุณเท้งณัฐพงศ์ครับซึ่งอายุ สามสิบเจ็ด ปีอ่ะเดี๋ยวเราดูกันครับการทำงานของทั้งสองฝ่ายที่นำโดยผู้นำที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทยจะเป็นยังไงต่อไปครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ